ดูเหมือนว่ามีใครคนหนึ่งนะคะ ที่เขารู้สึกคิดถึงคุณและอยากที่จะติดต่อมา ลองมาเช็คกันนะคะว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ใครที่ผ่านมาเจอหัวข้อนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สิ่งไหนดีก็รับไป มาเช็คกันนะคะว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณและเขาอยากที่จะติดต่อมานั้นน่ะ เขาเป็นใคร มีการแอบส่องด้วยนะ ค่ะ ใต้สำรับเป็น แฮงแมน ดูเหมือนว่าคนคนนี้ที่เขากำลังคิดถึงคุณและกำลังคิดในเรื่องของการติดต่อเนี่ย เขากำลังสอดส่องดูคุณ มีการแอบติดตามความเคลื่อนไหวของคุณ เขามีการส่องเงียบๆนะ การส่องของเขาอ่ะจะเป็นการส่องในลักษณะที่มาสืบข่าวมาเช็คสถานการณ์นะคะ ไพ่ที่บอกว่าส่องไพ่ใบแรกก็คือไพ่ใบนี้มีการส่อง แล้วก็ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสาร เป็นการอยากรู้นะ บางทีเราก็เรียกว่าอยากรู้อยากเห็นชีวิตของเรานะคะ คนคนนี้กับคุณน่ะ ไพ่แปดดาบ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย แล้วก็ไพ่แฮงแมน แค่สองใบเนี้ย Energy ห้าถ้วยมันก็คือเป็นคนเก่า เป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะ แปดดาบเนี่ยอาจจะบล็อกกันไปแล้วก็ได้นะคะ แต่บางคู่อาจจะไม่ได้บล็อกกัน แต่เห็นไหมคะ Energy คือมีการหลับตาไม่ได้ติดต่อ ปิดปากด้วยหลับตาด้วยไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน แต่ภายใต้ความนิ่งเงียบเนี่ย ก็มีการสอดส่อง คือในโลกของความเป็นจริงพวกคุณไม่คุยกัน แต่ในโลกของความเงียบอ่ะมันมีการแอบส่องกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณส่องเขาก็ได้นะคะ ไพ่นี่ก็คือส่อง อันนี้ก็คือมีการสืบเสาะข่าวสาร อันนี้ก็ส่อง คือไพ่สืบเนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าบางทีเขามาส่องแอบดูคุณทางออนไลน์ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น account จริงหรือ account ของเขา หรือบางทีเอา account ของเพื่อนมาส่องนะคะ ก็คือสืบ สืบจากช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ห้าถ้วยมันคือคนเก่า คนเก่าที่ยังไม่เคยลืม ไม่ว่าจะเป็นคุณไม่ลืมเขาหรือเขาไม่ลืมคุณนะคะ เขาได้ห่างกับคุณไป ได้ไปอยู่กับตัวเอง และไพ่แฮงแมน คือเขายังไม่ลืมคุณนะ นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกันแล้ว แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เขายังลืมคุณไม่ได้ ซึ่งที่หมอเห็นจากตรงนี้ก็คือมีน้องงูนะคะ เขาพันอยู่เนี่ย พันทั้งขา พันทั้ง เอ่อ ท่อนไม้อยู่เนี่ย งูก็จะเป็นในเรื่องของมีความเสน่ห์ดึงดูด มีความหลงไหลอะไรบางอย่างที่เขายังลืมคุณไม่ได้ อาจจะเป็นในเรื่องคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ บางทีเขายังติดอกติดใจก็ได้ หรือบางทีมันมีเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาเอา ความคิดถึงคุณอะออกไปจากความคิดเขาไม่ได้ เขากำลังจะคิดในเรื่องของการติดต่อ ห้าถ้วยเป็นคนเก่า แล้วก็คนเก่าคนนี้เห็นไหมคะ กำลังจะยิงลูกศรน่ะ ลูกศรเหมือนกามเทพอะค่ะ เขาอยากที่จะติดต่อกลับมา อยากจะกลับมาเคลียร์ใจ อยากจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ ท่อนไม้ท่อนนี้อยากจะผลิดอกออกผลนะคะ คุณเห็นไหมคะว่าเนี่ยในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไปเนี่ย คุณก็อยู่นิ่งๆแล้ว แต่ช่วงนี้คุณอาจจะดูดีขึ้น เพราะไพ่ใบนี้คือนกยูง นกยูงก็คือคุณอาจจะดูสวยดูหล่อขึ้นนะ ดูดีในเรื่องกายภาพ ดูดีในเรื่องการแต่งตัว หรือบางทีเนี่ยนกยูงทองมากับแปดเหรียญ คุณอาจจะดูการเงินรวยขึ้นดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไพ่ใบนี้นกยูงสีทองแล้วก็มีแปดเหรียญน่ะ คุณสวยขึ้นหล่อขึ้น คุณดูการงานดีขึ้น คุณดูมีกินมีใช้มากขึ้นนะคะ แล้วมันเลยทำให้เขาอยากยื่นมือ เนี่ยไพ่ใบนี้ชัดเจนมากเลยว่ามีการยื่นมือมาเอาดอกกุหลาบมาให้มาง้อนะคะ อาจจะแบบมาส่องอะ มีการมาส่อง ส่องแล้วเห็นแล้วว่าคุณดูดีขึ้น ดูเปลี่ยนแปลง ก็เลยอยากจะติดต่อกลับมา แล้วก็ติดต่อกลับมาแบบกามเทพอะเนาะ แผงสอน อยากจะกลับมาทำให้คุณรักเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีการส่อง ส่องแล้วคิดหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แล้วไพ่ใบนี้ก็คือมีงูดึงขาไว้เนี่ย ก็คือเขายัง move on หรือเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้ ยังมีความเสน่หา ยังมี passion ไพ่น้องงูกับไพ่หนึ่งไม้มันก็จะเป็นในเรื่อง passion มากกว่าความรักอ๋อ หมอก็เลยจะบอกว่าถ้าคุณคิดว่าเออเขายังรักเราเหรอ เขาเลยติดต่อกลับมา ไพ่ไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่เลย จะออกแนวแบบว่าคุณยังมีเสน่ห์ คุณยังมีอะไรที่น่าสนใจ เขายังหลงไหลในตัวคุณ หรือเขายังลืมคุณไม่ได้ แต่มันจะพูดถึงเรื่อง เอ่อ ความมีเสน่ห์แล้วก็ passion นะคะ แล้วก็เรื่องความดูดีของคุณ เพราะฉะนั้นเขาเสียดายคุณสมบัติของคุณนั่นแหละนะ มาดูสิว่า แล้วถ้าติดต่อกลับมาครั้งเนี้ย บอกว่าจะมาทำให้ตกหลุมรักอีกครั้งใช่ไหม ความสัมพันธ์มันจะดีกว่าเดิมไหม เพราะถ้ากลับมาแล้วไม่ดีกว่าเดิม เผื่อเราจะได้ประกอบการตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงต่อนะคะ ดูสิถ้าเขากลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้นไหม ไพ่ใบนี้เลยค่ะ กองไฟในมือ ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือมันจะดีในช่วงแรกนะคะ มันจะดีในช่วงแรก เพราะว่าเขาต้องการพิชิตใจ พิชิตใจคุณให้ได้ ต้องการเอาชนะใจคุณ เขาก็จะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อให้คุณกลับมารู้สึกดีกับเขา อาจจะให้คำมั่นสัญญานะคะ อาจจะให้ความจริงจัง อ่า ให้ทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เขาจะเปลี่ยนแล้วแหละ แต่ไพ่ใบนี้มันจะเป็นเหมือนกองไฟในมือ ก็คือมันจะเข้ามาแล้วมันก็จะวูบวาบแบบเข้ามาดีอยู่ช่วงแรกๆ ช่วงที่พิชิตใจ แต่ไพ่ใบเนี้ย ก้อนหิน มองว่าคนคนหนึ่งอะ ถ้าเขาเคยเป็นคนแบบไหนอะ เขาน่าจะเปลี่ยนแปลงยาก เขาก็ยังเป็นเขาไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าเขาแค่จะหาวิธีเพื่อเอาชนะใจคุณนะคะ ทีนี้ถ้าคุณน่ะอยากให้ให้ความสัมพันธ์ที่มันกลับมาครั้งนี้มันยั่งยืนน่ะ คุณจะต้องใจแข็งนะคะ ต้องกลายเป็นคุณเนี่ยแหละใจแข็ง แล้วก็ต้องให้เขาเหนื่อยให้เขาพยายาม อย่าง อย่างเช่น คุณจะต้องพยายามแบบไม่ทำให้เขารู้ว่าเขากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ต้องทำให้เขารู้ว่าคุณกลับมาครั้งเนี้ย เขากลับมาครั้งเนี้ย เขามีคู่แข่งนะ เขามีคู่แข่ง ก็คือคุณไม่ได้เปิดโอกาสแบบให้เขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เราไม่ใช่ เซเว่นอีเลฟเว่น เนาะที่แบบรอเขาตลอด ดังนั้นการกลับมาครั้งนี้ทำให้เขารู้ไปเลยว่าเรามีตัวเลือก เรามีทางเลือก ไม่ใช่ว่าเขาอะอยากจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ในขณะที่เรามีตัวเลือกอะ เรามีดีอะ เห็นไหม เรามีดี เราอาจจะแบบดูสวยดูหล่อ ดูการงานมั่นคง มีบ้านมีรถ มีความ perfect อะ แล้วมีคนมาต่อคิวอะ เพื่อแย่งชิงเราอะ เราต้องกระตุ้นเขาแบบนี้ ทำให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ฉันมีค่า มีคนมารอเลือกฉันอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเธอจะมาวูบวาบ แค่มาทำให้รู้สึกดี แล้วพอฉันให้ใจเธอไปแล้วอะ เธอก็มาทำให้ฉันเสียใจอีกเนี่ย เหมือนเอากรรไกรตัดลงกลางใจฉันอีกอะนะคะ จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ แบบนี้ไม่ถูกต้อง ทำให้รู้ว่าฉันมีดี ฉันมีคู่แข่ง และฉันกลับมาครั้งนี้ ฉันใจแข็ง ทำให้ฉันเปิดใจยากขึ้นกว่าทุกครั้ง อะไรเงี้ย คุณต้องทำตัวแบบนี้ ทำตัวมีค่า ทำตัวเป็นคนมีดีอะ แล้วก็ทำตัวแบบเหมือนเป็นคนที่ไม่ใช่คนเปิดใจง่ายๆ แล้วต้องทำอะไรก็ตามให้เขารู้ว่าเขาต้องพยายาม เขาต้องเหนื่อย ต้อง action นะคะ เออ คือบางกรณีก็อย่างที่หมอบอกว่าต้องทำให้เขารู้ว่าเขามีคู่แข่ง ก็คือเราเปิด เปิดใจให้คนอื่นๆด้วยนะ มีตัวเลือกนะ หรือประเด็นที่สอง ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ชอบเปิดใจให้ใครพร้อมกันหลายคนน่ะ เราก็อาจจะทำให้เขารู้ว่าเราเปิดใจยากขึ้นนะคะ ทำให้ทุกอย่างมันเหมือนเป็นเกมที่ยากขึ้นน่ะ บางทีเขาอาจจะสนุกกับการเล่นเกมไง แต่ถ้าคุณง่ายไปหมด มันเหมือนมันเป็นเกมที่แข่งยังไงก็ชนะ มันไม่ท้าทายไง แต่ถ้าคุณเป็นเกมที่ยากขึ้น ซับซ้อนขึ้น โหดขึ้น หินขึ้น มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้ ฉันต้องพยายาม ฉันจะต้องเอาชนะใจเธอให้ได้ นั่นแหละ มันถึงจะมีโอกาสที่กลับมาครั้งนี้ และเขาจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดแชร์ กดไลค์นะคะ กด repost เพื่อให้คลิปนี้คน ขึ้นหน้าฟีดกับทุกๆคนนะคะ ดูดวงส่วนตัวได้ติดต่อได้ทางไลน์นะ ขอบคุณค่ะ